Happy birthday to you.
หน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือมันบอกคือกันบ่ทันได้ใส่บอกสิให้ทุกอย่างมาไม่ที่ว่าเอาแต่ใจ อนุญาตบ่ปานนินจาบ่มีเวลาฮอดอะไร คือค่ะอย่าหาทำอย่าหา
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับช่องขวัญkmn Show <laughs> เจอกันวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะเราไม่ได้มากินโชว์หรือว่าร้องเพลง หรือว่าทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมานั่งพูดคุยเมาส์มอยหอยสังกันนะคะ ทุกคนค่ะเนื่องด้วยวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดครบรอบ 31 ปีของขวัญเองนะคะ ก็คือตรงกับวันที่ 3 มีนาคมของทุกปีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็อย่างแรกที่จะทำเลยนะคะ ก็คือแทน <laughs> เอาของขวัญมาโชว์นะคะ ก็คือคุณแฟนนะคะ หรือว่าที่รักของขวัญเองนะคะ เป็นคนจัดมาให้นะคะ ก็คือได้มือถือเครื่องใหม่นะคะ เป็นของขวัญวันเกิดในปีนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ OppoReno5 5G นั่นเองค่ะ ซึ่งเราดูในสเปคแล้วนะคะ ก็คือถูกใจมากตรงตามที่เราอยากได้มากเลยนะคะอ่ะมาแกะกล่องดูข้างในกันเลยจ้า อ๋อ อันนี้จะเป็นตัวครอบไว้เฉยๆนะคะ เป็นชั้นข้างนอกนะคะ แล้วก็ตัวกล่องนะคะ สีคลาสสิกมากนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีแบรนด์ oppo อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนะคะขวัญเป็นคนชอบใช้ Android เนาะ มันชินมือมากกว่าค่ะ เปิดกล่องข้างในกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ จะเจออะไรกันบ้าง อันดับแรกก็คือตัวเครื่องนะคะ คุณแฟนเลือกสี silver มาให้นะคะ ก็คือเป็นสีที่สวยมากค่ะทุกคนค่ะ เนาะ แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะคะ ก็จะมีเคสนะคะ เคสมือถือนะคะ เป็นเคสใสนะคะ มี Small Talk หรือว่าหูฟังนั่นเองนะคะ แล้วก็สายชาร์จมาให้ครบนะคะ <laughs> ซึ่งราคาตัวนี้นะคะก็จะอยู่ในราคาหมื่นต้นๆนั่นเองนะคะก็คือ 13,990 บาทนั่นเองนะคะแล้วก็จริงๆก็จะมีของแถมมากมายเลยนะคะซึ่งแฟนก็จะถามเราก่อนว่าเธออยากได้ของแถมพวกนี้ไหมซึ่งถ้าเราไม่เอาของแถมเนาะเขาก็จะลดค่าเครื่องให้ด้วยนั่นเองนะคะปลื้มใจมากเลยนะคะก็คือว่าเอามาไว้ทำคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันกันละกันนะคะทุกคนขาเนาะซึ่งโหมดในเครื่องนี้ก็มีมากมายเลยเนาะขวัญก็อ่านคร่าวๆมานะคะก็คือกล้องหลังนี้64ล้านพิกเซลนะคะกล้องหน้า32ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็มีโหมดกล้องคู่นะคะก็คือถ่ายหน้าหลังได้พร้อมกันอีกด้วยนะคะแล้วที่ชอบที่สุดในเครื่องนี้นะคะที่อ่านดูนะคะก็คือระบบวิดีโอที่ถ่ายเป็น AI Highlight นะคะก็คือ มันจะสามารถปรับแสงย้อนแสงได้ก็คือหมดโหมดที่ว่าเอ้ยสะท้อนแสงย้อนแสงนะคะ เป็นวงกลมนะคะแล้วก็จะเห็นหน้าเราด้วยแล้วก็เราจะเห็นด้านหลังด้วยนะคะเราสามารถถ่ายไปพร้อมๆกันได้นะคะทุกคนค่ะ ประมาณนี้ซึ่งตรงกรอบนี้เราก็สามารถเลื่อนได้นะคะว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนนะคะทุกคนค่ะคือมัน ใช่เลยนะคะทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ถูกใจกันไหมเอ่ยรีบไปจัดเลยนะคะทุกคนค่ะ โอเคนะคะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปจับไปจองกันมาใช้ได้นะคะซึ่งราคาจับต้องได้มากๆเลยค่ะแล้วก็บอกเลยว่าเครื่องนี้ครบแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ แน่นอนว่าเราไม่ได้มาอวดของขวัญอย่างเดียว <laughs> แน่นอนนะคะวันนี้นะคะแล้วก็มีกิจกรรมนะคะกิจกรรมก็คือวันเกิดปีนี้นะคะขวัญก็มีแพลนไว้นะคะว่าจะ ไปขอพรคุณพ่อคุณแม่นะคะซึ่ง ทุกเดือนเราก็จะให้เงินเดือนคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเราก็เลยจะให้ตรงกับวันเกิดของเราก็คือไม่ได้เพิ่มมากมายให้เท่าเดิมนะคะแต่เราจะ ขอพรคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนื่องในวันเกิดของเราเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะและต่อจากนั้นนะคะก็จะมี party เล็กๆนะคะมีการรับประทานอาหารนะคะกับครอบครัวนะคะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็พี่สาวพี่ชายแล้วก็ ญาติๆนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่มาในงานด้วยนะคะทุกคนค่ะเนาะต้องบอกว่าสนุกแน่นอนนะคะแล้วก็รับประทานอาหารกันไปนะคะมีวิดีโอมาให้ชม นี่เลยค่ะ
จัดการฆ่าพวกมันให้หมดเดี๋ยวกูตามไปฆ่าไอ้เพชรเอง
ตาย
ร่ำรวยตื่นมาจากมาค่ะ สุขภาพแข็งแรง เพื่อจักใบเนี่ยตัว เพื่อใบ เอามากินเลยค่
อันบิ๊กซี่ แต่ว่ามีหรอก
เค้กโทนี่
กินนี่หรอ
บอกให้เศร้าป่วยเนี่ย คอยอยู่เศร้า
เขียนให้เราก่อน
เจ็บไข้ได้ป่วยหาย มีแต่ความสุขความเจริญ
หายป่วยตั้งคุณอย่างนี้ก็แล้วกัน
ไข้แดง ที่เจ็บป่วยทำงูคือดี เรียกขวัญมาดีว่า
มึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเลยเพชร
คิด
วันนี้คือวันตายของมึง
โอเค
หายดี
มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะ
ดูมีสุข โอเคโอเค
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายกิเลสจังเลยมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำร่ำรวยหาเงินง่ายๆเด้อ มีสุขมีสุขมีสุขจ้า
ไอ้รอดที่กูวะ ใจ อยู่แต่ความไข่ยังมีไม่ ความเจริญสิ่งใดก็
น้ำปลาจะก็
ดีได้ดี
เอา
นั่นแหละกระสุนปืนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้หรอกครับ
เอา
นั่งโอ้ย ห่อน เพิ่งห่อนเพิ่งบ่สบายดิ
โอ้สบาย
โอเค
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เมนูวันนี้นะคะ อันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่ยิ้มหน่อยค่ะหวานหวาน นี่กับข้าววันนี้นะคะ เมนูนะคะ
เยอะเห็นไหม
แมลงวันก็จะกวนนิดนึงนะคะ อันนี้โต๊ะผู้ชายนะคะ อันนี้คุณพ่อนะคะ
กับเขา
พ่อสวัสดีค่ะเดเนียลฮัลโหล
Happy birthday.
นี่ก็คืออาหารนะคะ กับข้าววันนี้นะคะ โอเค
ไม่มีคนมา
See? Have me too. <laughs> This camera can take another. เนี่ยค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ทุกคน
ตัวเนี่ย
เลิศไหมไหนเอามาชิมสิ สวัสดีนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
จิ้มหมู หมูฉันอร่อยกว่าน้ำจิ้มอันนี้อะไร น้ำจิ้มหอย ฮะ กริบ
พักไว้ไหมแม่ ยำ ไออาร์ตคือบ้านสอนบ่
โอ้ยจะคำจะคำ
6 โมงกว่าอยู่ เนี่ยบ้านเขาอ่ะ ครับ
มันไปกินข้าวแรกมีปินแล้วโรดหุ่น
มา แม่เมียวโอเค
แต่พี่บอก
กินคนเดียวเลย
อร่อยเลย
แซ่บแซ่บเบิร์ดมันปะ
ข้าวอีกไหมเนี่ย
ก็ตักหมูอยากหมูอันนั้นมัน
ข้าว เอาอีกไหม
นี่เหรอ
หมู
เนาะ
ที่ฉันลวก
เอาอีกนิดหน่อย เอาอีกนะ
เอาพริกเอาน้ำจิ้มลวกหน่อย
อ๋อ you want yeah
อีกนิดหน่อย
เอาข้าวอีกนิดหน่อย
เอาเข้าไปอีก
หน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือมันบ่คือตอนบ่ทันได้ใส่บอกสิให้ทุกอย่างมามื้อนี้ว่าเอาแต่ใจ อนุญาตบ่ปานนินจาบ่มีเวลาฮอดอะไร คือถ้าอย่าหาทำอย่าหาทำ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
มาเร็วน้องเนยมาเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
มันไม่ใกล้เค้ก
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
นี่
ขอมอบบทเพลงแทนใจ จารึกไว้ด้วยความ
สุขสันต์ครับขอให้อายุยืนร่ำรวยนะครับ
จานบ่ทันได้ใส่แม่
ลูกให้หลานไปหลาน
จานเราไม่ค่อย
อาจารย์มาใส่มา
เปิดไฟหน่อยค่ะ
ไฟเปิดไฟ
ไฟ
ปิดเลยวะครับ
เจ้าเอ๋ย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับกิจกรรมที่ เกิดขึ้นในวันเกิดของขวัญเองนะคะ ทุกคนขาเนาะก็เป็นกิจกรรมเล็กๆ ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ทุกคนขาก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ที่มาอวยพรวันเกิดให้ขวัญนะคะ เนื่องในวันเกิดปีนี้นะคะ ขอให้คำอวยพรนั้นย้อนกลับไปหาทุกคนเช่นกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาดังใจนึกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกลิ้งๆให้กับช่องขวัญkmnShowด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน ขอบคุณค่ะ